สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องวิถีชีวิตของคนในชุมชน ซึ่งคุณครูจะเน้นเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในอดีตกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าวิถีชีวิตกันก่อนค่ะ วิถีชีวิตหมายถึงการดำเนินชีวิต เช่น วิถีชีวิตชาวบ้าน ดังนั้นวิถีชีวิตในอดีตคือการดำเนินชีวิตของคนในสมัยอดีตนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นนะคะจากในภาพ วิถีชีวิตของคนในอดีตจะมีความผูกพันกับธรรมชาติมากนะคะ อย่างเช่นการทำนาเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็ในอดีตนะคะ ผู้คนจะทอผ้าไว้ใส่เองนะคะ และมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย มีการพึ่งพาอาศัยกันค่ะ จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเครื่องมือเครื่องใช้ในชุมชน สมัยก่อนผู้คนจะทำเครื่องมือเครื่องใช้จากธรรมชาติแทบทั้งสิ้นนะคะ อันแรกนะคะก็เป็นตะเกียงนะคะสำหรับจุดไฟให้แสงสว่างค่ะ อันที่สองก็คือเตาอั้งโล่นะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีใช้อยู่นะคะ และอันที่สามก็คือเตารีดค่ะ ภาพที่สี่ก็คือ กระต่ายขูดมะพร้าวค่ะ เรามาดูวิถีชีวิตในอดีตนะคะ ด้านการประกอบอาชีพ เนื่องจากดินและน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ คนส่วนใหญ่จึงทำเกษตรและประมงเป็นหลักค่ะ จากภาพนะคะก็จะเป็นการทำนาค่ะ ในอดีตจะใช้แรงงานจากสัตว์มาช่วยในการไถนานะคะ สังคมไทยนะคะจะเป็นสังคมเกษตร ประชากรส่วนใหญ่จะทำเกษตรเป็นหลักนะคะสำหรับการแต่งกายของคนในชุมชนในอดีตนะคะ การแต่งกายก็จะใส่เสื้อผ้าแบบไทยค่ะ และคนในสมัยอดีตนะคะ จะทอผ้าไว้ใช้เองค่ะสำหรับการสื่อสารของชุมชนในอดีตนะคะ จะติดต่อสื่อสารกันทางจดหมายหรือโทรเลขที่นำส่งโดยบุรุษไปรษณีย์ค่ะ ซึ่งอาชีพบุรุษไปรษณีย์ในปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับประเพณีของคนในชุมชน ในอดีตนะคะก็จะมีการเล่นน้ำในวันสงกรานต์ ในอดีตมีการพรมน้ำหรือรดน้ำอบแก่คนในชุมชนค่ะ ซึ่งในปัจจุบันประเพณีสงกรานต์ก็ยังสืบทอดกันมาอยู่นะคะ ด้านอาหารนะคะ อาหารที่รับประทานเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายในชุมชน และมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะสำหรับการเดินทางนะคะ คนในอดีตนะคะจะสร้างบ้านเรือนอยู่ริมน้ำและจะใช้เรือในการเดินทางเป็นส่วนใหญ่ค่ะสำหรับการอยู่อาศัยของคนในชุมชนนะคะ ก็จะสร้างบ้านเรือน โดยใช้ไม้ซึ่งเป็นวัสดุที่มีมากในชุมชนและยกพื้นสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมค่ะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ ผู้คนส่วนใหญ่ในอดีตนะคะ จะดำรงชีวิตโดยการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ ทั้งบ้านเรือน อาหาร การแต่งกาย สิ่งของเครื่องใช้ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องวิถีชีวิตของคนในอดีตไปแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อด้วยวิถีชีวิตของคนในปัจจุบันกันค่ะ ขอให้นักเรียนหมั่นทบทวนความรู้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ